จอ จ่ายจบไม่เครมมีคืน ลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งแสน โรคร้ายแรงนะคะ คือไม่มีใครอยากเป็นค่ะ แต่ว่าบางทีเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ บทจะเป็นขึ้นมาก็เป็นเลยพวกแบบโรคเบาหวาน ความดัน มะเร็ง โรคหัวใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถ้าเราเป็นขึ้นมาใช่ไหมคะ นอกจากเราจะเจ็บป่วยทางร่างกายเราแล้วอะ เรายังต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย ซึ่งค่ารักษาพยาบาลโรคพวกเนี้ยแพงมาก คือหายอะ หายไปเลยอะ เออ ไม่ใช่โรคหายนะคะ คือเงินที่เราเก็บมาหายค่ะ ถูกไหมคะ เพราะว่ามันแพงมาก แล้วจะดีกว่าไหม ถ้าเรามีประกันเงินออมแถมคุ้มครองโรคร้าย เจ็ดสิบ โรคด้วยอะค่ะ แล้วก็คุ้มครองเรายาวนานจนถึงอายุ แปดสิบห้า ซึ่งสมัยเนี้ยก็คือคนก็อายุยืนเนาะ เพราะว่าวิวัฒนาการของการแพทย์อะไรเงี้ย ก็ทำให้เราอายุยืนอะไรเงี้ย แถมจ่ายเบี้ยประกันแค่บางทีเราเลือกได้นะคะ ห้า ปี สิบ ปี สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีอะไรอย่างเงี้ย เลือกจ่ายได้ด้วยระยะสั้นระยะยาวอะไรเงี้ย คุ้มครองเรายาวจนถึงอายุ แปดสิบห้า แล้วก็เบี้ยที่เราจ่ายคงที่ด้วยนะคะ สมมติว่าเราจ่ายปีแรก สองหมื่น จ่ายไป ห้า ปีแล้วก็จ่าย สองหมื่น นะคะ ไม่มีการบวกเบี้ยเพิ่มอะค่ะ ซึ่งเป็นเบี้ยที่แบบเออเราเราจ่ายได้ไม่ได้แพงมากเลยนะ และที่สำคัญลดหย่อนภาษีได้ หนึ่งแสน ซึ่งตอนนี้นะคะ ก็คือเป็นช่วงที่เราต้องจ่ายภาษีแล้วอะไรค่ะ เบี้ยประกันตัวเนี้ยคือแพรแนะนำเลยนะ เป็นประกันที่แบบคุ้มค่ามากสำหรับคนที่แบบคือชอบความคุ้มค่า เพราะมันไม่ใช่เบี้ยที่จ่ายทิ้งอะ เพราะว่าครบกำหนดสัญญาถ้าเราไม่เคลมอะ เราก็ได้เงินคืนด้วยอะ อันเนี้ยคือคือแนะนำเลย เป็นประกันที่คู่ควรมากอะสำหรับคนที่แบบชอบความคุ้มค่า ไม่อยากแบบเสียเงินไปเปล่าอะ คือแนะนำตัวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าทำนะคะ ความกังวลเรื่องการเป็นโรคภัยนะคะ จะหมดไปเลยด้วย ด้วยคือประกันภัยตัวนี้คือไอชิล ใครไม่ชิลอะ คือเราชิลมากอะค่ะ คือเจอจ่ายจบอย่างที่เขาบอกเลยอะค่ะ หากท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามเพจสนทนาประกันชีวิตกับแพรรี่ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ